สวัสดีค่ะ พบกับเจาะกราฟจับจุดเทรดประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคมนะคะ สภาพตลาดในวันนี้นะคะ คาดการณ์ว่ากลางๆยังพอไหวนะคะ แต่ว่าสั้นๆเนี่ยเหลือ upside ไม่มากนะคะ เพราะว่าดูจากเครื่องมือแล้วเนี่ย ดูติดๆนะคะ ดูตัว stochastic เนี่ยเริ่มเข้าใกล้เขต overbought อีกครั้ง แล้วก็มีการชะลอตัว ขณะเดียวกันเนี่ยถ้าขึ้นได้นะคะ ก็มีแนวต้านหลายระดับให้เผชิญ เพราะฉะนั้นดัชนีน่าจะไปไม่ไกลมากนะคะ ทำให้เรามองแนวต้านจำกัดเพียงประมาณ หนึ่งห้าหกห้า ถึง หนึ่งห้าเจ็ดศูนย์ จุดนะคะ ควรจะเริ่มระวังแรงขายทำกำไรรอบใหม่นะคะ ก็กลยุทธ์ก็น่าจะใช้เป็นขึ้นขายลงซื้อน่าจะดูปลอดภัยที่สุดนะคะ ส่วนแนวรับเนี่ยยังอยู่ในช่วง หนึ่งห้าห้าห้า ถึง หนึ่งห้าห้าศูนย์ แล้วก็วางจุดถอยที่ หนึ่งห้าสี่ห้า ค่ะ Stock View ตัวแรกเป็นตัว ESSO นะคะ ESSO ไหลลงมาหา อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า จน Modified Stochastic เนี่ยเข้ามายังเขต Oversold แต่ว่าเริ่มมีสัญญาณซื้อกลับขึ้นมาผลักดันแท่งเทียนให้ขึ้นปิดที่ High ของวันได้นะคะ คาดว่าจะได้เวลา rebound รับที่ สิบสอง บาท ต้าน สิบสองบาทแปดสิบ สิบสามบาทยี่สิบ นะคะ และ cut loss ที่ สิบเอ็ดจุดเจ็ด ค่ะ ตัว ANAN ก็น่าสนใจนะคะ เพราะว่าแท่งเทียนฟื้นตัวเป็น bullish engulfing ตามแรงซื้อที่หนาแน่น เส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นก็วกตัวกลับเช่นเดียวกับเครื่องมือระยะสั้นนะคะ มีแนวโน้มที่จะเดินหน้าต่อได้ แนวรับจะอยู่ที่ ห้าบาทสิบห้า นะคะ แนวต้าน ห้าบาทสี่สิบ ถึง ห้าบาทห้าสิบ cut loss ที่ ห้าบาทห้าสตางค์ค่ะ ตัว ACAP นะคะ ACAP ก็ขึ้นมาด้วยสัญญาณซื้อจาก Modified Stochastic ขณะที่ราคาแนววกขึ้นมาปิดเหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นที่ขวางอยู่ด้านบนได้นะคะ แนวโน้มกลับมาดีขึ้นอีกครั้งหนึ่ง รับที่ สิบเก้าจุดเจ็ด นะคะ ต้านแรก ยี่สิบจุดแปด ถัดไป ยี่สิบเอ็ดจุดสาม คัตลอสที่ สิบเก้าจุดสี่ ค่ะ สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ